สถูปที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นสถูปทางฝั่งทิศใต้ของเมืองปาตันเป็นสถูปที่ถือว่าใหญ่ที่สุด ถือว่าเป็นสถูปที่สมบูรณ์มาก เก่าแก่มากในปัจจุบันนี้ และก็เป็นจุดที่ทางการได้พัฒนาพื้นที่จนเป็นสวนสาธารณะ เป็นที่ที่คนเข้ามาสักการะบูชา เป็นรมณียสถาน และก็เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุรักษาเอาไว้อยู่ภายในจตุเจดีย์ตั้งแต่สมัยของพระเจ้าโศกมหาราชสืบมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองปาตัน ถ้าเรามีโอกาสเราควรจะได้มาเห็นสถูปเจดีย์ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างเอาไว้ร่วมกับพระนางจารุมติในสมัยโบราณนั้นด้วย ซึ่งยังอยู่มาจนปัจจุบัน สองพันสามร้อย กว่าปีแล้ว เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุมาจนปัจจุบัน